งพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุขัยได้แปดหมื่นปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่าแปดสิบอสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบสองแสนปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมค ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นาน แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อืม โอ้ เราฟังกันต่อเนื่องกันไปยาวนาน มีความรู้สึกว่าอีกไม่นานจริงๆเนาะ เอาเรามาทบทวนสักนิดนะจ๊ะ ว่านอกเหนือจากที่มีอยู่ในบทเพลงทั้งสองบทเพลงนั้น ยังมีสิ่งพิเศษอีกเก้าประการที่จะเกิดขึ้นในยุคของพระศรีอริยเมตไตร นักเรียนอนุบาลฝันฝ่ายวิทยาทั่วโลกทวนกันนะจ๊ะ เอาสิ่งพิเศษประการที่หนึ่ง
ไม่มีคนบ้าใบ้ปัญญาอ่อน
ประการที่สอง
ไม่มีคนตาบอด
ประการที่สาม
ไม่มีคนง่อยเปี้ยเสียขา
ประการที่สี่
ไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย
ประการที่ห้า
ไม่มีการถูกอาฆาตมาตร้าย
อืมระหว่างกันและกันนะประการที่หก
มีรูปร่างสมส่วน
อ่า
งดงาม
มันจะมีแต่บุคคลที่มีรูปร่างสมส่วนงดงาม ประการที่เจ็ด อืม อ่า
เดินทางเดินทาง
ถ้าบุคคลจะมีความสะดวกสบายในการเดินทาง สิ่งพิเศษประการที่แปด
แผ่นดินจะราบเรียบเสมอกันไม่ขรุขระ
สิ่งพิเศษประการที่เก้า
มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย
ว้าว อืม อืมโอ้นักเรียนเก่งกันทุกคนเลย <laughs> นี่ขนาดพึมพำในใจยังถูกต้องเลยโอ้โห ประการที่เก้ามนุษย์จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายในยุคนั้น แล้วก็มีความสมบูรณ์พรั่งพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง เก่งเก่งเก่งมากอืม หลังจากสิ่งพิเศษ ทั้งเก้าประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ซึ่งล้วนแต่พิเศษพิเศษพิเศษมาเลยนะจ๊ะ ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรยังมีเหตุการณ์เหตุการณ์ที่สำคัญ และน่าสนใจอีกเหตุการณ์หนึ่ง เดี๋ยวจะเราทบทวนนะจ๊ะ เมื่อคราว พระศรีอริยเมตไตรพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ นี่นี่กำลังพูดถึงอนาคตนะจ๊ะ ในยุคของท่าน ได้เสด็จเดินทางผ่านมาที่ภูเขาลูกหนึ่งที่มีชื่อว่า ภูเขาอะไรนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ ถูกต้องจ้ะอืม อ่าตอนนั้นเองภูเขา อาก็จะแยกออกจากกัน และเผยเห็นร่างของ
พระมหากัสสปะเถระ
ถูกต้องจ้าซึ่งท่านเป็นผู้เลิศทางด้านการอยู่ธุดงค์เป็นวัด วัตระในสมัยพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราพระองค์นี้นะจ๊ะ พอเห็นอย่างนั้นเข้าเนี่ย เออ แปลกเหมือนกันนะ คือ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยจะทรงยื่นพระหัตถ์ขวา
ครับ
ไปช้อนเอาร่างของพระมหากัสสปะ ขึ้นมาไว้บนฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์นี่เนาะ
โอ้
อืม แล้วทำไมท่านต้องทำอย่างนั้นเนาะ
ครับ
เออแปลก
อยาก
ซึ่งอาเห็นแล้วก็ก็แล้วกันไป
เออ
เออแต่ทำไมนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะกล่าวถึงตรงนั้น แต่ว่าเมื่อร่างของพระมหากัสสปะเถระอยู่บนฝ่าพระหัตถ์ของ พระศรีอริยเมตไตรแล้ว พระองค์ก็จะทรงประกาศสรรเสริญคุณธรรม ของพระมหากัสสปะท่ามกลางเหล่าภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เออ วิธีการประกาศสรรเสริญคุณธรรมนี่ ของพระมหากัสสปะนี่ ไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับ
ประกาศ แม้ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว
โอ้โห
เหลือร่างอยู่แล้วอยู่บนฝ่ามือเนี่ย
โอ้โห
ฝ่าพระหัตถ์
ครับ
ของพระศรีอริยเมตไตรและกล่าวสรรเสริญ จะมีกี่คนในโลกนี้ที่ไปอยู่ใน
นะเออ
เอ อนี่เนาะ
เยี่ยม ครับ
นี่ไง
ครับ
จึงเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ครับ
นี่เนาะ ส่วนมากก็ ที่เราได้ยินได้ฟังมาหรือศึกษาเรียนรู้กันมาเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามักจะกล่าวสรรเสริญคุณธรรมของ พระสาวก ท่ามกลาง หมู่สงฆ์บ้างท่ามกลางพุทธบริษัทสีบ้าง
ครับผม
คือก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละและกล่าว
ครับ ครับ
ไม่มีอยู่ในฝ่าพระหัตถ์
ครับผม
เออนี่มหัศจรรย์
ครับ
และหลังจากนั้นไฟอัศจรรย์ที่มีความบริสุทธิ์ และไร้ซึ่งเท่าธุลี
โอ้
ก็พลันมันเกิดขึ้นแล้วก็ลุกไหม้ไปตามร่างกายของ พระมหากัสสปะ
ครับ
จนกระทั่งร่างท่านสลายหายไปบนฝ่าพระหัตถ์ของพระ พระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง
โอ้
เราคงจะสงสัยบ้างว่าแล้วร้อนไหม
เออ
อ่า ไม่ร้อน
โอ้
อันนี้นะจ๊ะ
ครับ
เออ นี่ แล้วที่แรกเราก็มาถึงตอนช่วงนี้ทวนนิดหน่อยกันนั้นนะจ๊ะ
ครับผม
ทวนอย่างเร็วๆว่า พระศรีอริยเมตไตรนะพระองค์สามารถช้อนร่างของพระมหากัสสปะ ไว้บนฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์ได้อย่างไร
ครับ
ซึ่งถ้าเราจำกันได้ในตอนที่กล่าวถึง พระสรีระของพระศรีอริยเมตไตร เราจะเห็นว่าพระองค์ทรงมีพระสรีระที่สูงถึง
แปดสิบแปดศอก
หรือ
สี่สิบสี่เมตร
จะดังนั้นฝ่าพระหัตถ์ของพระพระพุทธองค์จึงมีขนาดที่ใหญ่
เออ
ตามสัดส่วนของพระสรีระ
ครับ
ด้วยเช่นกัน
โอ้โห
นี่กายยาวทักวานะกายยาวทักวานี่ นี่จากพระเศียรถึง นี่นะจ๊ะข้างล่างเนี่ย ความยาวเท่าไหร่ก็อย่างนี้
โอ้
นี่ไง
ครับผม
โอ้ แล้วถ้าเทียบโดยสัดส่วนนี่ นี่
เออ
พระมหากัสสปะสองเมตรนี่นะ
ครับ โอ้โห
โอ้นี่ แปดสิบแปดเด้อ
ครับ
แปดสิบแปดศอกหรือสี่สิบสี่เมตร นี่ เพราะฉะนั้น ร่างของพระมหากัสสปะเถระ ก็อยู่ในฝ่าพระหัตถ์ได้สบาย
ครับ
นี่นะเทียบโดยสัดส่วนแล้ว
โอ้
นี่ จากปลายพระหัตถ์ นี่นะ
โอ้
ไปถึงข้อมือเนี่ย
ครับ
ข้อพระหัตถ์นี่ สี่จุดสี่ห้า เมตร นี่ นั่งสบาย
ครับผม
นี่เนาะ เมื่อวานเราก็มาจบกันตรงนี้ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
อืม ส่วนพระมหากัสสปะนั้นท่านมาบังเกิดในยุคที่มนุษย์ มีอายุขัยเฉลี่ยเพียงหนึ่งร้อยปี
ครับ
ถ้าเทียบร่างของรูปร่างท่านก็กับมนุษย์ในสมัยปัจจุบัน
ครับ
ท่านก็จะมีความสูง ก็ประมาณฝรั่งร่างใหญ่ใหญ่ที่สุด
ครับผม
ซึ่งนานๆก็จะมีสักคนหนึ่ง
ครับ
นี่เนาะ นี่นี่ประมาณเอานะจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบโดยสัดส่วนของพระศรีอริยเมตไตรกับพระมหากัสสปะเช่นนี้แล้ว การที่พระพุทธองค์ ทรงช้อนร่างของพระมหากัสสปะเถระ ไว้บนฝ่าพระหัตถ์ได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย แต่ไอ้ที่แปลกและน่าศึกษาว่าทำไม
ได้
เออ
อยากรู้
อ่าทำไมต่างหาก ถึงต้องทำอย่างนี้ อยากรู้ไหม
อยากรู้
อืม สาเหตุที่ทำให้พระศรีอริยเมตไตร ในอนาคตนี้นะจ๊ะ พระองค์ต้องมาสลายร่างพระมหากัสสปะ โดยพระองค์เองบนฝ่าพระหัตถ์ ตอนนี้ก็เป็นพระ พระองค์และพระมหากัสสปะเถระ ได้มีบุพกรรมที่เคยกระทำร่วมกันมาก่อนในอดีต เออ อยากรู้ไหม
อยากรู้
อืม เราจะเห็นว่า กฎแห่งกรรมเนี่ยล้อกรรมมาไม่เคยเว้นใคร
ครับ
แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์เลย นี่ไง ล้วนตกอยู่ภายใต้ล้อกรรมมา เนี่ยเราต้องศึกษาต้องเรียนรู้ โดยการให้รู้จักตัวเราเองก่อน ว่าตัวตนที่แท้จริงเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็ในเมื่อข้างนอกไม่ใช่ตัวของเรา และตัวเราเหรอ มันอยู่ตรงไหนของตัวไม่ใช่เรา เออ นี่นะต้องไปถึงตรงนั้น ความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผย เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยที่ อะไรฉันเนี่ย คงพิมพ์ผิดมึง ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระ
พระสมณะ
ศรีอริยเมตไตร หรือ
พระสมณโคดมของเราครับ
พระสัมมาโคดมของเราใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
พระสัมมาโคดมของเราเหรอ
คือย้อนระลึกชาติของพระพุทธเจ้าของเราก่อนครับ
อ๋อของเราก็
เป็นการเกิดร่วมกันร่วมชาติกันครับ
อ๋อจ้ะ ในสมัยที่พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสตุตาปราชา ไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตรใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่นะ พระเจ้าสัตตุตาปราชา เสวยพระชาติเป็นพระเจ้า อะไรนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ จ้ะ พระองค์ทรงเป็นพระราชาที่โปรดปรานช้างเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังทรงชอบสะสมช้าง ที่มีลักษณะดีเอาไว้อีกด้วย โอ้ นี่ นี่อืม เคยเห็นช้างไหม
อยากได้ยิน
อ่าอ่าอยากได้ยินอ่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
อืม รู้จักไหม อ่าเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆเขาดูกันอยู่นะจ๊ะ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าสัตตุ อาจารย์พระเจ้าสัตตุตาปราชา ได้ทรงทราบข่าวว่ามีคนพบเจอช้างเผือก ที่มีลักษณะดีอยู่ในป่า เมื่อเมื่อพระองค์ทรงสดับเรื่องราวและลักษณะของช้างเผือก ตัวประเสริฐนั้นแล้ว พระเจ้าสัตตุตาปราชาทรงรู้สึกดีพระทัยเป็นยิ่งนัก ดังนั้นพระองค์จึงไม่รอช้า รีบเสด็จออกจากปราสาทเพื่อไปจับช้างตัวนั้นมาทันที
อ๋อ
นี่เนาะ
ครับ
อืม สำหรับช้างหลวงสรรพนามใช้คำว่าช้าง ส่วนช้างบ้านจะใช้สรรพนามว่าเชือก ส่วนช้างป่าจะใช้สรรพนามว่าตัว นี่นะ ต้องศึกษาไว้จะได้ เรียกได้ถูก ส่วนพระเจ้าสัตตุ ตาปราชาจะสามารถจับช้างเผือกตัวนั้นได้หรือไม่ หรือจะทรงพระแห้ว เราจะเอาตอนไหนดี อ่าอ่าอ่าโอเคอ่ะ ตอนนี้เนาะ เนี่ย คณะพระเจ้าสัตตุ ทรงจับช้างเผือกตัวนั้นมาได้แล้ว
อ๋อ
เอารวบรัดกันไปเลยไม่งั้นเดินทางนานจ้ะ พระองค์ก็ทรงรับสั่งให้นายหัตถาจารย์เป็นผู้ดูแล
อืม
และก็ฝึกช้างเผือก
ครับ
ตัวนั้น เพื่อที่พระองค์จะได้ทรงนำช้างเผือก ตัวนี้มาเป็นช้างมงคล
ครับ
พระที่นั่งในงานมหรสพ ที่จะมีขึ้นในอีกเจ็ดวันข้างหน้า
เออ
โอ้ฝึกเจ็ดวันกันนั้นเนาะ
ครับ
นี่ ถ้าเป็นช้างพระที่นั่งก็เรียกว่า พอถึงกำหนดวันงานมหรสพ พระเจ้าสตุตาปะก็ทรงประทับช้างมงคล พระที่นั่ง ซึ่งก็คือช้างเผือกที่พระองค์ทรงจับมา
ครับ
ออกว่าราชการ และก็เสด็จเที่ยวรอบเมืองเป็นที่สำราญพระราชหฤทัยยิ่งนัก จากนั้นพระองค์ก็ทรงเสด็จเลียบเลาะไปตามหนทางเพื่อเข้าสู่เขตพระราชอุทยานอันงดงาม และร่มรื่นไปด้วยพันไม้นานาชนิด
ครับ
อืม ก็ยังงงๆอยู่นะ ว่าเป็นพระสมณโคดมพุทธเจ้า แน่นอน และด้วยความที่ค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ได้มีช้างป่าโขลงใหญ่
อ่า
พากันบุกตะลุยเข้ามาหาอาหารภายในเขตพระราชอุทยาน
อ๋อ
จนส่งผลทำให้ต้นไม้ภายในเขตพระราชอุทยาน จำนวนหลายต้นเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก
ครับ
ซ้ำช้างป่าบางตัวยังถ่ายมูล
อ๋อ
ทิ้งไว้เกลื่อนกลาดเปรอะเปื้อนเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
นี่
ครับ
แปลว่าที่พระราชอุทยานนั้น เขตนี้มีมูล
ครับอ่า มีทาง
อืม มีมูลช้าง
อ่า
ใช่จ้ะ
ใช่
เออนี่นะ เรื่องนี้มีมูล
ครับ
เออ แต่เป็นมูลช้าง นี่นะ ครั้งเมื่อพระเจ้าสัตตุ ทรงช้างมงคลพระที่นั่ง ซึ่งก็คือช้างเผือกที่พระองค์ทรงจับมา พาเข้ามาภายในเขตพระราชอุทยานแล้ว ทันใดนั้นเองช้างมงคลพระที่นั่ง ก็พลันได้กลิ่น
นะ
มูดและคูด ของนางช้างพังตัวเมีย
อ่า
ซึ่งยังสดใหม่
เออ ครับ
ดูที่กลิ่นมูดคูดจะมีผลไหมเนี่ย
เออ
และมีผลอย่างไรนี่นะ
ครับ
อืม ซึ่งกลิ่นสาบสาง อ่อนๆของนางช้างตัวเมียนั้น ระมุนละไมแต่รุนแรง นี่นะ ละมุนละไมแต่รุนแรง มีอำนาจเหลือคณานับ ราวกับพายุที่โหมกระพือกระพัด ว้าว ให้ ไฟ แห่งกามราคะ ความกำหนัดในกามนะจ๊ะ เผาผลาญดวงใจของช้างมงคลพระที่นั่ง ให้เกิดความกระสันซ่านสวง และก็บีบเค้นบังคับให้ช้างมงคลตัวใหญ่ๆ ช้างมงคลพระที่นั่งถึงกับหยุดเยื้องย่าง ว้าว พระกลิ่นสาบสางอ่อนๆละมุนละไม แต่รุนแรง ไม่สนใจว่ามีใครอยู่บนหลัง ก็หันมาสูดหาแต่กลิ่นของนางช้างพังตัวนั้น ว้าว อยากจะรู้ว่าชื่ออะไร เออ อันนี้ว่าเองว่าเอง <laughs> อันนี้เนาะ อ๋อ นี่ เมื่ออำนาจแห่งกามราคะท่วมท้น จนสุดประมาณ สุดที่จะระงับไว้ได้ จึงทำให้ช้างมงคลพระที่นั่ง ที่ เรียบร้อยฝึกมาอย่างดี เกิดอาการคลุ้มคลั่ง นี่นะจ๊ะ หรือพูดภาษาบ้านๆว่าตกมัน หรือการช้างที่กำลังมีความต้องการทางเพศอย่างเต็มที่ นี่นะ อ๋อ ถ้าเป็นมนุษย์ก็คือ อาการปวดกามนั่นเอง เออ <laughs> ปวดกามไม่ใช่ปวดกราม ปวดชนิดนี้ต่างจากปวดหัว <laughs> ตัวร้อนปวดท้องปวดไส้ นี่เนาะ เออ <laughs> ปวด <laughs> ไปกินขนมก็ไม่หายนี่นะ เออผลไม้แล้วก็ไม่หาย จากนั้นช้างมงคลพระที่นั่งที่ฝึกมาอย่างดีแล้ว จากนายหัตถาจารย์ ไม่เคยทำก็ทำ สะบัดกาย โอ้โห <laughs> Fit and firm <laughs> สำรวจ สำรวจตัวเองดู จนทำให้นายหัตถาจารย์ ผู้ฝึก ครูฝึกพลัดตกลงมาจากหลังช้าง นี่ อืม ขณะครูฝึกยังหล่นเลย <laughs> เออเรามาสันนิษฐานที่ว่าแล้วพระเจ้า สัตตุตาปะ หล่นลง ทรง ทรงพระหล่นลงมาไหม ไม่หล่นนะ ถูกต้อง เก่งมาก ยังเหลือ พระเจ้า ยังทรงประทับ อยู่บนหลังช้าง ช้างเผือกนั้น นี่นะที่พระองค์จะทำยังไง จะทำไง เพราะว่า
นายควานช้างล่วงไปแล้ว
พระองค์จะมานั่งที่ตรง ควานช้างแทน ในหัตถาจารย์แทนหรือ หรือยังไง
อยากรู้
อืม อืม
ครับอยากรู้
อยากรู้เลยจ้ะ อ่าอ่าโอเค
กราบ
นี่ พระเจ้าสัตตุตาปราชา โอ้เห็นอย่างนั้นเหรอ ก็ทรงตกพระทัย บ้างเล็กน้อยพอประมาณอย่างมากมาย แต่พระองค์ก็ยังทรงครองพระสติเอาไว้ได้เออนี่นะ โดยพระองค์ทรงใช้ ขอจะ เกี่ยวเหนี่ยวรั้ง นี่นะ เหนี่ยวรั้ง ไม่พระองค์ ตกจากหลังของช้างมงคลนั้น ตกก็เสียดิสิปลินหมด เอาอีกไหม เอาอีกเนาะ ฝ่ายช้างมงคลพระที่นั่งที่กำลังตกมันอย่างสุดขีด นึกถึง พระเจ้าสัตตุไหม
ไม่ นึกถึงนางช้างป่า
อ๋อถึงนางช้างพังเนาะไม่ใช่ถึงพระเจ้าสัตตุพระเจ้าสัตตุ อ่ะไม่ไม่นึกถึงงี้นะ นึกถึง นางช้างโอ้ นี่จ้ะพลันส่งเสียง ร้องกึกก้องไปทั่วพระราชอุทยาน โอ้ แล้ววิ่งเตลิด โอ้โหขนาดนั้นนะ ตามกลิ่นของนางช้างตัวเมีย ทั้งทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน เข้าไปในป่าอย่างไม่ลดละเลย โอ้ โอ้หวาดเสียว